สวัสดีครับทุกคน สำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ แข่งขันในเวลาตีสามนะครับ แต่ว่าในโปรแกรมตอนนี้มันมี มันมีเกมค่ำคืนวันพุธด้วยนะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะครับ สังเกตคู่นี้นะครับแมนซิตี้กับวูล์ฟแฮมป์ตันเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแฮนดิแคปแล้วก็อัตราจ่ายของคู่นี้นะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวเช็คเช็คดีๆนะครับ เพราะว่า กลางสัปดาห์มีฟุตบอลค่อนข้างเยอะนะครับ แม้ว่าจะไม่มีฟุตบอลสโมสรยุโรปนะ แต่ว่าฟุตบอลลีกของ อ่าลีกหลักลีกใหญ่เนี่ยก็มีทำการแข่งขันกันนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คเรื่องของวันเตะแล้วก็เวลาให้ดี แต่ว่าค่ำคืนวันอังคารเนี่ยสองมีนาคมมีแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวูล์ฟแฮมป์ตันแน่ๆแล้วครับ เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อ่ะดูแฮนดิแคปกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เปิดออกมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสอง หนึ่ง เรท แล้วก็สองลูกอีกหนึ่งเรทนะครับ มีอยู่สองเรทที่เปิดออกมาตอนนี้นะครับ ส่วนแฮนดิแคป ก็คือประมาณนี้ ส่วนอัตราจ่ายเนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับ ลูกครึ่งควบสองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหนือกว่าวูฟเนี่ยนะครับ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเชียร์แมนซิตี้แต่ถ้าเชียร์วูฟจะจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ตัวแดงนะครับ อุ้ยได้เต็มนะเนี่ย นี่ครับจะถ้าเชียร์วูฟเนี่ยจะได้เต็มนะฮะนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลย แต่ถ้าเสียเสียเก้าสิบบาทนะครับ ส่วนเรทตัวนี้นะครับสองลูกที่แมนซิตี้ต่ออยู่เนี่ยนะครับ ก็จ่ายซิตี้อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวแดงนะครับ อันนี้เข้าใจได้นะ เพราะว่าเหมือนแฮนดิแคปมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็อัตราจ่ายก็เลย ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เป็นลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวแดงนะครับ คือเชียร์หนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยไปเลยนะครับ อ่ะมันกดไม่ได้แล้วไม่เป็นไรผมอธิบายนะฮะตามตัวเลขตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเป็นเรทที่อัตราจ่ายเปิดออกมานะครับ ส่วนถ้าเชียร์วูฟเนี่ยจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ เชียร์หนึ่งร้อยได้แปดสิบเอ็ดบาท นะครับอ่ะทีนี้มาดู สกอร์สูงต่ำครึ่งแรกอ่ะโทษทีครับ อันนี้เป็นเต็มเวลานะครับ สกอร์สูงต่ำก็มีตั้งแต่สองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สามลูกนะครับ คือดูละก็ถ้าเชียร์ยิงเยอะเนี่ยเชียร์สกอร์สูงก็อาจจะต้องลุ้นยิงรวมกันสี่ลูกอะนะครับ ถึงจะได้เฮนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเสี่ยงเกินไปเพราะว่าสี่ประตูมันมันดูเยอะนะอ่ามันดูเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเชียร์ยิงน้อยก็ได้นะครับ ซึ่งอัตราจ่ายก็ตรงนี้ฮะเนี่ยครับถ้าแถวบนนะครับก็ ยิงเยอะ ถ้าแถวล่างก็ยิงน้อยนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ครับน่าสนใจนะครับ เลือกฝ่ายชนะนะครับเนี่ยฮะเลือกซิตี้ชนะเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดสองศูนย์ แต่ถ้าเกิดคู่นี้มันจะพลิกล็อกนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีคนเลือกเชียร์หรือเปล่านะ ถ้าเชียร์วูฟเนี่ยจ่าย สิบแปดจุดศูนย์ เนี่ยครับ สิบแปด ต่อ โอ้โห จ่าย ก็จ่ายค่อนข้างหนักนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นจริงอะนะ ก็ต้องเข้าใจว่าโอกาสที่ซิตี้จะชนะมันมีสูงมากกว่าวูฟเยอะมากนะฮะ แต่ถ้ามุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสกอร์เลขคู่เลขคี่เนี่ยจบเลขคี่ก็จ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จบเลขคู่ก็จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้มาดูครึ่งแรกหน่อย สี่สิบห้า นาทีแรกเปิดออกมานะครับมีแมนซิตี้เนี่ยต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูกบังคับชนะครึ่งแรกนะครับส่วนอัตราจ่ายก็ตรงนี้เลยครับถ้าครึ่งควบลูกเชียร์ซิตี้จ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม เชียร์วูฟจ่าย ศูนย์จุดเก้าแปด ถ้าซิตี้ต่อครึ่งลูกถ้าเชียร์ซิตี้จ่าย ศูนย์จุดหกหก ถ้าเชียร์วูฟจ่ายลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวแดงนะครับอันนี้ก็เป็นครึ่งแรกนะครับที่แฮนดิแคปเปิดออกมาแล้วก็อัตราการจ่ายนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกเนี่ยก็มีตั้งแต่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกนะสองเลทนะครับก็รวมๆแล้วทั้งสองเลทเนี่ยมันก็ต้องมีสองประตูรวมกันเป็นอย่างน้อยนะถึงจะได้เฮนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่าย ส่วนครึ่งแรกถ้าเชียร์ซิตี้ชนะจ่าย หนึ่งจุดหกห้า ถ้าเชียร์วูฟจ่าย แปดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ถ้าเสมอนะครับจ่าย สองจุดหกสาม นะครับนี่คือแฮนดิแคปของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะฮะ ส่วนสถิติใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูฟอร์มก่อนนะครับซิตี้เกมล่าสุดเฉือนเวสต์แฮม สองหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีชนะกลัดบักในแชมเปี้ยนลีกนะครับชนะอาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คือเขาเป็นสายเขียวนะครับเนี่ยฮะ winner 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 มาเพียบเลยนะครับส่วนวูฟเนี่ยล่าสุดเสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีก่อนหน้านั้นชนะลีดชนะ เอ่อเซาท์แฮมป์ตันนะครับได้ชนะมาสองเกมนะครับแล้วก็มีแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันใน เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ คู่นี้ เจอกันมานะครับใน ช่วง ห้าเกมก่อนหน้านั้นนะครับเอาไม่ใช่สิอ๋อวูฟมีเลสเตอร์นะครับไม่ใช่ซิตี้เห็นฟ้าๆเหมือนกันอ่านะฮะเสมอเลสเตอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับอ่านะฮะส่วน นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่บ้านของวูฟกลายเป็นซิตี้ที่บุกไปชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสถิติห้าเกมหลังสุดเนี่ยวูฟชนะซิตี้ได้สองเกมนะครับนี่ครับ แล้วก็ ซิตี้ชนะสองเกมแล้วก็มีแบ่งแต้มกันเกมหนึ่งนะครับอันนี้คือห้าเกมที่เจอกันนะครับในห้าเกมหลังสุดส่วนสถานการณ์บนตารางคะแนนแน่นอนซิตี้ตอนนี้หกสิบสองแต้มจากยี่สิบหกนัดคือ มันมันกำลังอยู่ในช่วงการกลุยทางสู่แชมป์สำหรับซิตี้นะครับส่วนวูฟเนี่ยนะครับอยู่กลางๆนะครับอันดับสิบสองครับมีสามสิบสี่คะแนนจาก ยี่สิบหกนัดนะครับก็กลางๆนะครับก็อาจจะมองถึงอันดับเลขตัวเดียวได้หรือว่าพื้นที่ฟุตบอลยุโรปก็พอจะมองได้อยู่เพราะว่า มันยังมีเกมให้เล่นอีกพอสมควรนะครับ แต่จากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับทุกคนผมมองว่าซิตี้เนี่ยบังคับต้องมีสองประตูนะฮะซึ่ง ด้วย ผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยเกมนี้เล่นในบ้านด้วยเกมที่แล้วเนี่ย เล่นกับเวสต์แฮมอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เฉือนมาได้ก็เอาตัวรอดมาได้ก็เขาเรียกว่า เอาชนะมาได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมว่าพวกเขาอาจจะมีการแบบคงมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบ้างนะเพราะว่ามันเตะกันทีๆนะครับ คือ ตอนนี้ซิตี้มองแค่เรื่องของการลุ้นเอาชนะละนะครับคือเก็บชนะชนะไปเรื่อยๆซึ่งถ้าจะต้องยิงแบบกระจุยกระจายขาดเกินแบบสองประตูผมว่ามัน มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับมุมผมอ่ะซิตี้ชนะแหละครับแต่คงยิงไม่ขาดเพราะฉะนั้นนะครับ เกมคู่นี้ผมมองที่วูฟนะครับดีพอที่จะ ยื้อกับแมนซิตี้ได้สนุกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วูฟแพ้อาจจะแพ้ไม่ขาดทีเด็ดบวกสิบ ให้เชียร์วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ